โอเคนะผมก็สวัสดีทุกคนด้วยละกันนะครับในวันนี้ผมก็จะมาแจกตัวรัน Delta ใน Android อัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับก็จะเป็นเวอร์ชัน สองจุดหกเก้าสอง นั่นเองนะครับสำหรับใครนะผมที่เข้าตัวรันไปแล้วมันขึ้น Roblox อัปเกรดแบบนี้นะครับท่านผู้ชมก็สามารถกดปิดไปได้เลยนะครับแล้วก็ทำการลบออกไปนั่นเองนะผมลากลงถังขยะแบบนี้แล้วก็ confirm ลบออกไปได้เลยนั่นเองนะครับทุกคนต่อมานะให้ท่านผู้ชมเข้าไปที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับจะเป็นลิงก์สำหรับการดาวน์โหลดตัวรัน Delta นะครับไปปลดล็อกลิงก์อะไรให้เรียบร้อยนะครับผมมันก็จะเจอเป็นหน้าเว็บแบบนี้นั่นเองนะครับให้ท่านผู้ชมเลื่อนลงมานะครับก็จะเป็นช่องทางการดาวน์โหลดตัวรัน Delta นะครับมีอยู่ สอง ช่องทางก็คือลิงก์หลักแล้วก็ลิงก์สำรองนั่นเองนะครับซึ่งผมจะแนะนำเป็นลิงก์สำรองแล้วกันนะเพราะว่ามันดาวน์โหลดได้ไวกว่านั่นเองนะครับก็กดเข้าไปได้เลยนะครับผมมันก็จะเขียนเตือนนะครับว่าไฟล์นี้อาจจะเป็นอันตรายนะครับคุณจะดาวน์โหลดต่อไปไหมก็กดดาวน์โหลดต่อไปได้เลยนะครับผมไม่ต้องห่วงเรื่องไวรัสไวรัสอะไรนะครับผมก็กดไปที่ detail หรือรายละเอียดนั่นเองนะครับผมหลังจากนั้นรอมันดาวน์โหลดหรือติดตั้งสักครู่หนึ่งนั่นเองนะครับเมื่อมันดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมก็ให้ท่านผู้ชมกดคลิกเข้าไปที่ไฟล์ได้เลยนะครับผมแล้วก็กดไปที่ install หรือติดตั้งนั่นเองนะครับเมื่อมันติดตั้งเสร็จแล้วกดไปที่ open หรือเปิดเข้าไปได้เลยนะครับผมมันก็จะมีการอนุญาตการเข้าถึงไฟล์แบบนี้นะครับท่านผู้ชมสามารถกดติ๊กไปได้เลยนะครับแล้วก็กดย้อนกลับมาหนึ่งทีนะครับจากนั้นเข้าสู่ระบบอะไรให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ลองเข้า map ใดแบบหนึ่งดูนะครับผมซึ่งอันนี้ผมก็ลองเข้า map Plants versus Brainrot มานะครับผมก็จะสังเกตได้ว่าทางตัวรันเนี่ยนะครับผมก็ขึ้นตามปกติแบบนี้เลยนั่นเองนะครับแต่ก่อนแรกเลยเนี่ยนะผมท่านผู้ชมต้องไปหาคีย์ตัวรันก่อนนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้วิธีการหาคีย์ก็สามารถดูตรงคอมเมนต์ปักหมุดได้นั่นเองนะครับทุกคนอันนี้ผมก็ไปหาคีย์มานะผมก็จะสามารถใช้งานตัวรันได้เลยนั่นเองนะครับก็กดไปที่เมนูที่สองนะครับนำสคริปต์นะครับผมมาวางในช่องตรงนี้นะครับแล้วก็กดไปที่ execute เพื่อรันสคริปต์ได้เลยนั่นเองนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะผมในส่วนของการรันสคริปต์นั่นเองนะครับสำหรับลิงก์ดาวน์โหลดตัวรันนะครับผมผมก็ได้แปะไว้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดให้แล้วนะครับก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดกันได้เลยนั่นเองนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยละกันนะครับแต่ทีนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับผมเจอกันครับ